วันนี้ Biztalk จะมาชวนวิเคราะห์กระแสการ Trade in ที่ร้อนแรงรับต้นปีกันเลยนะครับ ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของการเปลี่ยนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ไปเลยก็ได้ และเราก็คงต้องมาดูว่าการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายรูปแบบนี้ อีกหน่อยเนี่ยมันจะมีค่ายมือถือไหนอีกบ้าง ที่จะเข้ามาใช้วิธีเดียวกันเนี่ยเพื่อสร้างยอดขายในช่วงเปิดตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยดีกว่าครับ ก็หลังจากที่ Samsung เนี่ยเปิดให้จอง Galaxy S24 Series นะครับทั้ง 3 รุ่นเนี่ยแล้วก็มีทาง Operator ทั้ง 2 ค่ายใหญ่เนี่ยมีการเปิดให้ Trade in แบบมีส่วนลดเพิ่มอีก 13,000 บาทนะฮะในกรณีที่ซื้อเครื่องพร้อมโปรโมชั่นที่กำหนดเนี่ยหรือลด 8,000 บาท กรณีที่คุณซื้อเครื่องเปล่าไป ซึ่งเท่าที่ทราบก็คือว่าแคมเปญนี้มันเป็นการอุดหนุนจากทั้งทางฝั่งโอเปอเรเตอร์และทาง Samsung เพราะว่าเขาต้องการกระตุ้นยอดขายในช่วงต้นปีก็ว่ากันง่ายๆแบบนั้น ซึ่งก็เป็นการกระตุ้นยอดขายของการซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆด้วยนะฮะ แต่ถ้าจะเอาจริงๆแล้วเนี่ยการ trade in เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นกับเจ้า S24 ตอนนี้นะฮะ ที่ผ่านมามันก็มีบางบริษัทที่คิดแคมเปญประเภทนี้เหมือนกัน เช่นอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเห็นเลยก็มีแคมเปญของบริษัทที่ขายอุปกรณ์กีฬาบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาให้เอารองเท้าเก่าไปบริจาค แล้วก็คุณก็จะได้ voucher กลับมา เพื่อที่จะเอา voucher เนี้ยไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ได้ ทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไขมากมายหลากหลายนะครับ แต่การจัดโปรโมชั่นลักษณะเนี่ยที่มันไม่ได้เป็นกระแสเปรี้ยงป้างอะไรเนี้ย เพราะว่าสินค้าแบบเนี้ยหรือรองเท้าพวกนี้ครับมันมีปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของยี่ห้อนะครับ สี ลาย ไปจนถึงไซส์หรือบางรุ่นเนี่ยที่เราอยากได้เนี่ยก็ไม่ได้ร่วมแคมเปญ ส่วนรุ่นที่ร่วมแคมเปญก็ดันไม่สวย หรือก็กลายเป็นรุ่นที่แบบมันตกรุ่นไปแล้วอะไรเงี้ยครับ คนที่อยากได้หรือว่าคนที่ได้เอาใช้ voucher จริงๆเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะมีจำนวนจำกัดนิดนึง แต่กับครั้งนี้เนี่ยที่มันเป็นกระแสมากนะครับก็เพราะว่ามันคือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมาเลย แล้วก็ลดราคากันตั้งแต่วันแรกที่มีการเปิดตัวเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาจำกัดของมันเนี่ยมีเพียงประมาณครึ่งเดือนเท่านั้นนะฮะ คนก็เลยต้องรีบตัดสินใจ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ตกรถแน่นอน อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าพอมันเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยคุณจะเอาสีไหน จะเอาความจุเท่าไหร่ เขาก็มีให้ เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าสินค้ามันหมดเนี่ยก็อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่ง ซึ่งผมก็ลองมาคิดนะครับว่าถ้าไม่มีส่วนลดเพิ่ม 13,000 หรือ 8,000 เนี่ยสมาร์ทโฟนราคาระดับเริ่มต้นที่ 30,000 ต้นๆ ในรุ่น S24 ตัวธรรมดานะครับ ไปจนถึงเกือบ 50,000 บาทในรุ่น Ultra ที่เป็นตัวเริ่มต้นของ Ultra นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมี AI ใส่เข้ามาจนคนรู้สึกว่าอุ้ยมันว้าวมากกว่า S23 ที่เปิดไปปีที่แล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าจะต้องเปลี่ยนเนี่ยหลายคนก็คงจะต้องคิดครับ คิดเยอะมากเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้ AI ด้วยซ้ำไป จะต้องควักกระเป๋ามาเพื่อเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแบบปีที่ผ่านมาหลายคนก็คงอาจจะเพิ่งซื้อไปหมาดๆทั้งแบบมือถือในระดับราคาหมื่นกลางๆ 20,000 ต้นๆ 20,000 ปลายไปจนถึงแบบพวก flagship แบบ 30,000 บาทขึ้นไป ถ้าจะให้มาซื้ออีกครั้งเนี่ยในต้นปีเนี่ยที่เขาก็บอกว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวให้จ่ายอีกในราคาแบบนี้ไม่น่าจะได้ แต่พอมันมีการ trade in แบบที่มีเงินเข้ามาสมทบเพิ่มเนี่ยคนที่เพิ่งซื้อสมาร์ทโฟนไปเมื่อปีก่อนเนี่ยพอเอาลองไปคำนวณดูนะครับว่าถ้าเอาไปเทรดแล้วเนี่ยมันจะลดเพิ่มอีกเท่าไหร่ ซึ่งบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเขาแทบจะไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย เขาก็ได้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่กลับไปใช้นะครับผม หรือเราจะเปรียบเทียบกับผมเองก็ได้ที่เครื่องที่ผมใช้เนี่ยผมใช้มาประมาณ 3 ปีกว่าๆนะครับ ก็ถ้าเอาไปขายทิ้งเนี่ยมันอาจจะเหลือราคาไม่ถึง 5,000 บาทแล้วลองคิดดูว่าถ้าผมไม่ได้ส่วนลดเพิ่มเนี่ยผมก็คงจะต้องทนใช้ต่อไปจนพัง เพราะว่าเราก็เสียดายนะครับ เรายังรู้สึกว่าโทรศัพท์เนี่ยก็ยังใช้ได้ดีอยู่ แต่พอมานั่งเช็ครายละเอียดการ trade in เนี่ยนั่งคิดคำนวณเงินที่ต้องจ่ายเพิ่ม กลายเป็นว่ามือถือที่เกือบจะไร้ค่าเมื่อเอาไปขายต่อ ยิ่งในปีต่อๆไปเนี่ยก็คงจะยิ่งไม่เหลือมูลค่า พอรวมกับส่วนลดทั้งหมดแล้วเนี่ยผมสามารถซื้อ S24 ตัวเริ่มต้นเนี่ยได้ในราคาหมื่นกลางๆ จากราคา 30,000 ต้นๆนะฮะ หรือถ้าผมจะไปสุดทางเนี่ยที่อัลตร้าผมก็จ่ายแค่ประมาณ 20,000 ปลายๆ จากที่ผมจะต้องจ่าย 40,000 ปลายๆ พอมาคิดแบบนี้แล้วก็ต้องถามว่าแล้วทำไมเราจะไม่เทรดล่ะ ในเมื่อสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันไม่สามารถไปต่อได้กับ OS ใหม่ และอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะไม่เข้าข่ายของการเทรดแล้ว เพราะว่ามันเก่าไปเรื่อยๆ และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยก็กำลังเล็งๆว่าจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนใหม่อยู่พอดี นี่ยังไม่นับกับคนที่ทนกับกิเลสไม่ได้นะครับ ต้องเอาเครื่องใหม่ๆของตัวเองไปเทรดเนี่ยเพื่อให้ได้ของใหม่กว่ากลับมาใช้ และยิ่งกว่านั้นอีกก็ยังมีอีกกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยไปไล่หาของมือสองเนี่ยที่เข้าเกณฑ์เทรดได้เนี่ยเพื่อเอามาซื้อ S24 รอบนี้อีกนะครับ เพราะถึงแม้ว่าราคาเครื่องที่ไปซื้อมาเนี่ยจะแพงกว่าราคาเทรด เช่นเขาไปซื้อเครื่องมือสองมาเนี่ยอาจจะซื้อมา 6,000 แต่ไปเทรดได้ 4,000 อย่างเงี้ยครับ การที่เขาได้ส่วนลดเพิ่มอีก 13,000 เนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นเครื่องที่คุ้มค่าทันทีครับ ซึ่งถ้าเรามองลึกลงไปกว่านี้นะครับ เราจะเห็นว่ากลยุทธ์นี้มันไม่เพียงแค่ทำให้คนเนี่ยหันมาซื้อมือถือเครื่องใหม่เพียงอย่างเดียว แต่มันยังตัดกำลังของคู่แข่งที่ทำตลาดในไทยอีกด้วยนะฮะ อย่างถ้าวันนี้คุณกำลังคิดจะซื้อมือถือเครื่องใหม่ แล้วคุณมีงบประมาณ 15,000 บาท คุณก็คงจะได้มือถือสเปคกลางๆกลับมาก็คือเป็นพวก mid range ต่างๆนะครับ แต่ถ้าเครื่องของคุณสามารถเอาไปเทรดได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีมูลค่าเพียงแค่ 1,000 บาท ถ้าคุณเอาไปเทรด S24 ตัวเริ่มต้นเนี่ย ก็จะจ่ายมากกว่างบที่ตัวเองมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ได้สเปคของ flagship กลับมาใช้งานนะฮะ เช่นเดียวกันถ้าคุณมีงบ 30,000 บาท คุณก็อาจจะได้ flagship ของค่ายจีนต่างๆนะครับ หรือว่าบางรุ่นก็อาจจะต้องเติมเงินอีกนิดนึง แต่ถ้าคุณเอาเครื่องไปเทรด คุณก็อาจจะได้ S24 Ultra กลับมาแถมเงินยังเหลือด้วย อย่างที่ผมยกตัวอย่างเครื่องของผมไป ซึ่งผมจ่ายแค่ 20,000 ปลายๆเท่านั้น นะฮะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วค่ายจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยต่างๆ ที่เข้ามาทำตลาดเนี่ยเขาจะทำยังไงกัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นการตัดกำลังคู่แข่งด้วย ซึ่งหลายๆคน ซึ่งหลายๆค่ายเนี่ยก็ทยอยเปิด flagship หรือเปิดตัว mid-range ออกมาเนี่ยก็ผมก็ว่างานเนี้ยก็ต้องปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า แคมเปญเนี้ยพอคนเนี่ยใช้เงินไปแล้วกับการซื้อ Samsung เนี่ยถ้าบอกว่าจะให้เขามาซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่แบรนด์เหล่านี้เปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่มาเนี่ยหรือบางคนเนี่ยเขาได้เครื่องใหม่มาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สนใจที่จะรับข่าวสารการเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเขาได้ของที่ต้องการไปแล้ว ถ้าจะให้สรุปก็คือว่ากลยุทธ์การตลาดครั้งนี้เนี่ยของ Samsung เนี่ยมันตีทั้งตั้งแต่ตลาดระดับกลางที่ในราคา 15,000 เนี่ยมันสามารถตีได้เลยนะครับ ไปจนถึงระดับบนที่เป็น flagship เนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มีเครื่องอยู่ในมือแล้วสามารถเอาไปเทรดได้เนี่ยเขาจ่ายเงินเพิ่มอยู่ในระดับตั้งแต่ mid-range ไปถึง flagship เลยครับ สุดท้ายก็คงจะต้องมาดูว่าจะมีใครอีกไหมที่เข้ามาเล่นเกม Trade in แบบมีส่วนลดเพิ่มแบบนี้นะครับ เพื่อแย่งส่วนแบ่งตลาด หรือว่าแย่งให้คนเนี่ยไปใช้แบรนด์ของตัวเองนะครับ แล้วการตลาดลักษณะนี้มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาของการขายสินค้าใหม่อย่างสมาร์ทโฟนไปเลยหรือไม่ในอนาคตนะครับ แล้วก็ต้องมาดูกันว่าคู่แข่งในตลาดต่างๆเนี่ยเวลาเขาเปิดตัวมือถือใหม่ๆเนี่ยเขาจะแก้เกมยังไงกัน ก็คงต้องมาดูกันในอนาคตนะครับ